พี่เขาบอกข้างในถ่านของ power bank อันเนี้ยมันเป็นทรายพี่ผ่าให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ยงั้นกูผ่ามึงหาเรื่องร้านกูไฟไหม้ใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้มาเฮ้ยจะคลิปก่อนอ่ะนี่ power bank copy จีนเนี่ยซื้อมา150 บาทข้างในมี5ก้อนแต่แม่งมีใช้แค่ก้อนเดียวอีก4ก้อนอ่ะแม่งของปลอมทุกคนอยากรู้ข้างในเป็นทรายไหม มาเดี๋ยวจัดให้มา
ช่างคาใจชำแหละ พาวเวอร์แบงก์ 150 บาท เห็นราคาถูก อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร ผ่าออกมาเจอเต็มๆเลยค่ะ เห็นสภาพข้างในเนี่ยถึงกับอึ้งหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์คลิปไขความสงสัยหลังชำแหละเบื้องหลัง พาวเวอร์แบงก์ ราคาถูก 150 บาท อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรกันแน่ บอกเลยแกะออกมาเจอเต็มๆค่ะ โดยผู้โพสต์นะคะระบุว่าชำแหละ พาวเวอร์แบงก์ ราคาถูกข้างในใช้ได้จริง หรือมีไว้แค่จกตา ซึ่งก็ได้ทำการชำแหละเบื้องหลัง พาวเวอร์แบงก์ แบบ Copy ที่ซื้อมาจากประเทศจีนในราคา 150 บาท ผ่าให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ โดยเขาเนี่ยมีการใช้มีดกรีดเพื่อดูเนื้อด้านใน ซึ่งทางเจ้าของคลิปเนี่ยก็ได้บอกว่าตนจะผ่าพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลย เรื่องที่ล่ำลือกันว่า พาวเวอร์แบงก์ ราคาถูกเนี่ยบรรจุทรายเอาไว้จริงหรือไม่ โดยเมื่อเขาทำการผ่า พาวเวอร์แบงก์ ชั้นแรกออกมา จะเห็นถ่านที่ใช้เก็บกระแสไฟทั้งหมด 5 ก้อน แต่ถึงแม้จะมีถ่านถึง 5 ก้อน แต่มีเพียงก้อนเดียวค่ะ ที่มีการต่อสายไฟเอาไว้ ส่วนอีก 4 ก้อนที่เหลือไม่ได้มีอะไรต่อเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยช่างก็ได้แกะถ่านสีน้ำเงินออกดูว่ามีวงจรอะไรหรือไม่ และเมื่อแกะออกมาก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าข้างในถ่านนั้นบรรจุทรายจริงๆ เทออกมาให้เห็นชัดๆ พร้อมกับที่เขาแกะดูถ่านก้อนที่เก็บพลังงานได้ และพบว่าก้อนนั้นเนี่ยมีวงจรอยู่ข้างใน ต่างกับถ่านที่บรรจุทรายอย่างลิบลับเลยทีเดียว ทั้งนี้นะคะ หลังจากที่คลิปดังกล่าวเนี่ยถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจ และคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนบอกว่าเห็นสภาพข้างใน ต่างอึ้งไปตามๆกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากต้องการซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆเนี่ยก็ต้องดูที่ยี่ห้อ ดูราคาและก็คุณสมบัติอื่นๆ ประกอบเข้าด้วยกัน มิฉะนั้นก็อาจจะโดนต้มตุ๋นโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
พี่เขาบอกข้างในถ่านของ power bank อันเนี้ยมันเป็นทรายพี่ผ่าให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ยงั้นกูผ่ามึงหาเรื่องร้านกูไฟไหม้ใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดให้มาเฮ้ยจะคลิปก่อนอ่ะนี่ power bank copy จีนเนี่ยซื้อมา150 บาทข้างในมี5ก้อนแต่แม่งมีใช้แค่ก้อนเดียวอีก4ก้อนอ่ะแม่งของปลอมทุกคนอยากรู้ข้างในเป็นทรายไหม มาเดี๋ยวจัดให้มาแกะแม่ง ดู ข้างในแม่งไม่มีอะไรเลย นี่แม่งให้มา5ก้อนแม่งต่อแค่ก้อนเดียวไอ้4ก้อนเนี้ยมีคนบอกข้างในเป็นทรายมาแกะเลยแกะเปลือกก่อนเลยชั้นแรก แกะเหน่งไอสัตว์กูเป็นอะไรไปมึงดูแลร้านกูด้วยนะ
พี่ทำเอกสารไว้ให้ผมยังอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เป็นห่วงกูเลย เหน่งมาดูด้วยกันเลยข้างในเป็นไงมา อุ้ยสัตว์ทรายจากประเทศเพื่อนบ้านพี่จีนเราดู ทรายจริงๆมาดูของแท้เป็นไงนี่แบบที่ใช้งานได้จริงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครซื้อของถูกดูดีแม่งหลอกลวงชอบป่ะชอบกดใจกดติดตามไป